สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตนะครับผมเหรียญจินจานะอ่าเหรียญ Shibadog นะครับก็จาก เอ็กซ์ ที ดอท คอม Exchange นะครับก็เปิดตัวตรวจสอบรายการนะครับผมเทรดบน เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าเขาจะเข้ากระดานเทรดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูราคาด้วยกันผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับว่าตัวนี้แบบตั้งแต่ผมเล่นลงทุนคริปโตมาเทรดมาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่มั่นใจมากที่สุด นะครับ ในใจในระหว่างทางมันผวาตลอดเวลา นะครับก็พูดจากใจแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องทำคลิปตัวนี้เกือบๆทุกๆวันเลยนะครับผมผมและก็จะทำต่อไปด้วยคิดว่านะครับแต่มันหาเหตุผลไม่ได้ไม่ต้องมาถามผมว่าเพราะอะไรนะครับผมเองก็ไม่รู้แต่ผมต้องทำคลิปตัวนี้ผมบอกได้แค่นี้นะครับผมก็มันไม่มีใครไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยมันมีนะครับแต่เพียงแค่ว่า ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาบอกว่าเออมันดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีใครทำเลยหาคลิปยากมากผมก็ได้แค่ใช้หลักคิดของตัวเองเท่านั้น เอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันหายไปจากโลกนี้ก็อย่าว่ากันนะครับว่าผมผมเองก็เอามาศึกษาข้อมูลของผมนะครับไม่ได้ใช้ให้คุณมาซื้อนะครับแต่เพียงแค่ว่าเดี๋ยวเราไปดูราคาของตัวนี้ด้วยกันนะครับหลังจากที่ทวิตไป สองถึงสาม นาทีที่ผ่านมานะครับมาดูด้วยกัน นะครับโอเคนะครับตอนนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ เรามาดู time frame ของ day ก่อนเขาเคยสูญหายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะถ้าเกิดคนไหนที่ตามผมอยู่นะครับก็ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย อยู่แต่แถวยอดนี้นะครับยอดสูงนะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวนะครับปากกาไม่มีใช้มือก่อนแล้วกัน อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะ หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็สันนิษฐานได้ว่าวันก่อนนะลากดีเดียวเลย สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตอนนี้ ก็ถ้าเกิดจาก ห้าพัน ไป หนึ่งหมื่น สูญหายก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในใจก็หวังไว้สักสักศูนย์หายก็ได้คืนนี้นะครับแล้วก็รุกไปเลยนะครับผมนี่คือของ time frame ของ day นะครับมาดู time frame ของ สี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงก็ รู้สึกว่าจะมีคล้ายๆวันก่อนก็ทำแบบนี้นะเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมก็ทำแบบนี้ครับส่วนตรงนี้นะครับแต่มันไม่เป็นใจให้เราแต่ตอนนี้เรามาดูแล้วว่าเป็นใจให้เราโซนนี้ นะครับแล้วก็โซนแบบนี้ อาจจะเป็นโซนแบบนี้ก็ได้โซนแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นโซนแบบนี้ได้เส้นค่าเฉลี่ยตัดแล้วนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับผมลุ้นกันต่อไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย นะครับมาดู time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับผม เอช หนึ่ง นะครับสามารถขึ้นไปที่ ห้าพันแปดร้อย ได้หรือไม่นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ใช่ว่าจะให้คุณต้องลงทุนตัวนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาเคยทำจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจุดตรงนี้นะเก็บของนานแค่ไหนนะครับเก็บของนานแค่ไหนนะครับก็อาจจะเป็นตัว N หรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะครับที่สำคัญคลิปนี้ก็คืออยากจะมาบอกว่าเขาเข้ากระดานเทรดนะครับผมนี่ไง นะครับกดตกหัวใจไว้ก่อน นะครับ อืม โอเคนะครับ ก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับ อ่า มีมี่นี่ครับ ตรงนี้โดสคอยนะครับ โดสคอยนะ เอ็กที ดอท คอม นะ โอเคนะครับ นี่คือเป็นการเริ่มต้นคนติดตาม Twitter อ่า ไม่กี่คนแล้วก็ในการที่ถือ ถืออยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น กว่าคน หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ เราเข้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น ออเดอร์นะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่น ออเดอร์กว่าๆ หรือว่า หมื่นสอง หมื่นสาม นี่แหละครับ เดี๋ยวเราเราดูด้วยกันนะครับ ย้ายถึง ห้าหมื่น นะครับผม หรือย้ายถึง หนึ่งแสน นะครับ วันนั้นศูนย์อาจจะหายไปแล้วก็ได้ เป้าหมายผมหายสักสี่ตัวก็พอใจแล้วครับผมนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับผมก็ยังไงก็สู้ต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับผม โอ้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นึง สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาเขาว่าอะไรน้องหมาเขาระดมทุนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ระดมทุนเงิน สองร้อยสี่สิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับผมประมาณสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับผมให้กับเด็กๆในงานการกุศลนะครับ มี แอด ซูเปอร์โบว์ ตลอดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาการตลาดไปอยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่านะครับ อืม ก็ตามมาต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม แล้วก็ขอให้กำไรยั่งยืนนะครับ เรามาฝึกดูด้วยกันนะครับ เส้นสีเหลืองตัดเป็นแบบไหนนะครับ เหลืองอยู่ล่างสุดเหรอครับ อืม เนี่ยครับ เหลืองอยู่ล่างสุดนะ เราเราสังเกตดูโซนนี้นะครับ เนี่ย สีชมพูฟ้าเหลืองนะครับ โซนนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดตัดลงมันลงใช่ไหมครับ ผมก็ต้องพูดในอดีตนะครับ เพื่อนๆนะ อืม ถ้ามันอยู่บนสีเหลืองอยู่บนก็ลงถูกต้องแล้ว แต่ตอนนี้ ตอนนี้เหลืองอยู่ตรงไหนนะครับ เหลืองอยู่ล่างแล้วนะครับ แสดงว่า แสดงว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพื่อนๆนะครับตามเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง อ่า เราฝึกดูเทรนนะครับผม แล้วก็เทรนของสี่ชั่วโมงมันได้แค่นี้ แสดงว่า day อาจจะขึ้นมานิดหน่อย แต่หนึ่งชั่วโมงอาจจะยาวแล้วก็ได้ครับผม อ่า day ยังไม่ทันเริ่มเห็นไหม day สั้นนิดหน่อยนะครับ นอกจากว่าให้ เอส สี่ ยาวยาว day ก็เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิด เอส หนึ่ง เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันยาวเป็นเมตร ยาวยาวไปแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ย่อลงมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ มีการย่อลงมาด้วยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผม ก็ลุ้นกันต่อไปครับ ยิ่งให้เข้ากระดานเทรดเยอะๆ จะได้มีความต้องการ และก็เม็ดเงินจะไหลเข้านะครับผมนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ